พี่แบบมาอันไหน ช่วยไอ้ฉีมันสิ เออ เออช่วยฉีช่วยเจ๊แม่วะน่ะ ช่วยใครกันแน่วะ เอาเอาเอา เออเออ เอาทำไมอ่ะ ไม่ฉีไม่ไหวอ่ะฉีช่วยเจ๊แม่ไม่ไหวอ่ะฉีมาแม่เร็วฉีอยู่ไหนวะ ฉีอยู่ไหนฉีมาแม่เร็วเร็วเร็วเอามาเลยเอามาช่วยแม่ช่วยเอามาช่วยวาย วายไม่ช่วยฉีแล้ววาย วาย วาย เฮ้ย วาย วายมาทำไมอ่ะเอานะแม่ปล่อยแล้วนะเอาไป ไปไป เบาพริกเบาเบาพริกเบาเบา อืม <laughs> เล่นกันเบาๆลูก เออ อ้อย เออปล่อยน้องเล่นกับเจ๊แม่ไปอ้อย น้องมาเล่นกันลูก หลานจะไปดุน้องทำไมอะน้องมาเล่นกัน อืม อืม เสียงดัง เอ้า อืม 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 อ๋ออ๋อ ยังไงเจ๊มันเมื่อยแล้วเนี่ยยังไง เฮ้ย <laughs> ตัวอะไรมันเข้าถังวะ เออเข้าไปซุกในถังวะ เออ ไอพริกเข้ามารอดไอพริกมันอ้วน <laughs> เออ ตัวเองเข้าไม่ได้ดิตัวเองอ้วนนะ <laughs> เฮ้ย เบาๆ เฮ้ย เสียงดังเสียงดังไม่เอา ไม่เอาไม่เอา เสียงดัง